โอเคครับ เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ Volt Alert นะครับรุ่นอันนี้เป็นรุ่น MD 126นะครับที่สามารถเช็คได้ทั้ง แรงดันนะครับว่ามีแรงดันหรือเปล่านะครับโชว์มันก็โชว์เป็นแสงกับเสียงนะครับไก่อันนึงความสามารถพิเศษของมันก็คือสามารถตรวจวัดลำดับเฟสได้ นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหนีบที่ตัวแรงดันนะครับสามารถแตะที่สายได้เลย นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับในแง่ของการตรวจวัดลำดับเฟสนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับถ้าเราเปิดแล้วเห็นเป็นสีเขียวอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็คืออันนี้เป็น Volt Alert ธรรมดา นะครับเพราะนั้นถ้าเราแตะในจุดที่มันมีแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็จะโชว์เป็นสีแดงนะครับพร้อมกับเสียง อย่างนี้คือมีแรงดันนะครับโอเคทีนี้แบบที่2นะครับก็คือการตรวจวัดหาลำดับเฟสนะครับมันก็จะมีขั้นตอนนิดนึงเพราะว่าเราใช้อันเดียวนะครับ วิธีการก็คือให้กดปุ่มลูกศรที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับกด1ครั้งนะพอกด1ครั้งปุ๊บนะครับมันก็จะมี ไฟเนี่ยสลับกันระหว่างเขียวกับส้ม นะครับหลักการคืออย่างนี้นะครับ เรา จิ้มไปที่เฟสที่เราคิดว่าเป็นเฟส1ก่อน นะครับ ถ้าเราจิ้มเฟสอีกเฟสหนึ่งนะครับโชว์เป็นสีเขียว นะครับแปลว่าเฟสนั้นคือเฟส2นะครับซึ่งถ้าถูกตามนี้มันจะขึ้นเป็นไฟเขียวเดี๋ยวเราลองดูนะครับ พอเราได้ยินเสียงตึ๊บเนี่ยนะครับคือมัน memory ไว้แล้วว่าเนี่ยคือเฟส ที่เราคิดว่าเฟสเป็นเฟส1นะครับเราดูนะครับนี่ครับอย่างนี้นะครับ นะถ้ามันโชว์เป็นสีเขียวปุ๊บอย่างนี้นะ ทีนี้พอเราเมมเฟส2ปุ๊บนะครับเราไปจิ้มเฟส3เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้ามันขึ้นเขียวทั้งหมด3เฟสนะครับก็แปลว่าเฟสเรียง1 2 3นะครับอันนี้คือ เฟสมันผิดโรงงานมานะครับ เข้าอาคารนี่คือเฟสมันผิดมันเลยเห็นอย่างนี้นะครับทีนี้เราลองดูแบบเฟสผิดบ้าง นะครับ เราลองดูแบบเฟสผิดบ้าง นี่ครับเราเมมเฟสที่เราคิดว่าเป็นเฟส1ละนะครับเสร็จแล้วเราเรียงมานี่ เห็นไหมครับ เนี่ยถ้ามันขึ้นสีส้มอย่างนี้แปลว่าเฟสนี้ไม่ใช่เฟส2เมื่อเทียบกับเฟสที่เราคิดว่าเป็นเฟส1แปลว่าเรียงผิด โอเคไหมครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นวิธีเช็คง่ายๆ นะครับดูกันอีกครั้งนะครับในกรณีที่เฟสถูก ให้ไฟมันขึ้นสลับกันเขียวส้มอย่างนี้นะครับ เมมละนะครับพอเราได้ยินเสียงแล้วมันจะ memory เฟส1ไว้ แต่ เห็นไหมครับถ้าขึ้นเขียวอย่างนี้แปลว่าอันนี้คือเฟส2ปุ๊บเมมต่อ นะครับไปแตะอีกเฟสหนึ่ง นะครับเพราะนั้นถ้าขึ้นเขียว3เฟสอย่างนี้ก็แปลว่าเรียง1 2 3 นะครับ โอเคครับก็อันนี้เป็นหลักการวิธีการใช้งานตัว phase sequence แบบเป็นตัวปากกาวัดไฟ นะครับก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ